หน้าวัดเลววันนี้มาตึงเตวลาโฮไซอันฝาบจนฟ้ามันตั้งหามาตึงเจ้าจังเพิกงาเขียวมาตึงเจ้าประตูเห็นไซเมืองมาตึงเจ้าตาเปอและกับนอเกอเมืองมาตึงเจ้าเมืองมาตึงเจ้าก่อนแก้วอันโปแหงเมืองไฮมาตึงเตวลาเจิงหันในตันโปปางเมืองไปหนามาตึงนางพุ่มเขียวและอยู่ในแม่น้ำมาตึงเจ้าคุ้มน้อยและวังหกเจงไม้ใส่ใจเจ้าตุ้นคำตั้งหิงมาตึงเจ้าหิงจังมาตึงเจ้าหิงมามาตึงเจ้าลักแกนมาตึงเจ้าแตนเงินมาตึงเจ้าแตนคำมาตึงเจ้าจิกจ่องอันเปิ้นติงเล้าคำมาตึงไฟยาลงคำแรงตานก็ยังแปลงใจสั่งคือเวงและลุงโม หน้าวัดเลววันนี้มาตึงฟ้าโจตั้งมีไว้และฟ้าวาดกองแลนและก็เทวบุตรเทวลาอันกลุ่มก้มห้องเมืองไฮและจูตีมาตึงฟ้าวัดตั้งมีไว้และเตียนตีฝนเย็งข่อยจักแป้งใจไหวเอามาและกูตีข่อยเบาหูที่แจงเสเตและยังจุดยอมไหลยังตุนไหลเสกอลีขออย่าตำโตจ้าและขอเจ้าคะมากอลีกาวัน หน้าวัดเลววันนี้เตอนี่ข่อยใส่ใจข่อยวันตาโอกาสข่อยเบ้าหูที่แจงยังจุดตุนไหลขึ้นเละข่อยจักคอซุมมายาตำโตจ้ามาตึงเทวาลาอยู่ห้องกลางน้ำอันปินทัดใจเมืองอยู่ต่างสุขสาลีและสาเลิงจูเจอขามอนทำการมาตึงเมืองให้กว่างมีเวงสิบ มาตึงเมืองไฮกว่างมีเวงและสิบสี่คุณหานและปีเอ้ยวันมาตึงเทวาลาโฮหานฟอมปางกันเมืองเจ มาตึงเสือพาแตนตองมาฟ้าปองเมืองลุม เวลาถึงยามขับข่อยจักละทนามากินสาวันแลงเวลาถึงยามแลงและเฝ้าข่อยจักละทนามากินแกงและวานเงินวานคำนางยอมมาอยู่ล้อมหมู่เขาหันอยู่จินฟินตอนนี้ข่อยลีสินสินเหล่าตะไลเงินฟอมตะไลคำโอ้ยและยอยืน
ขอพี่น้องไต้เฮาตั้งหลายจอยกันเต็กติดตามปันแห้งใจกำขับไต้เฮาพองขอย